Oh my god นั่นก็ทองนี่ก็ทองและนั่นก็ทอง โอ้วันนี้ต่อตอปิโดมาตะลุยใน map obby ที่แบบว่ามีสองฝั่งระหว่างคนรวยกับคนจนโอ้โหแต่ละ map แต่ละทางเดินนี่มันต้องเลือกอะไรมากมายขนาดนี้นะเรามาดูกันดีกว่าว่าต่อตอปิโดจะเอาชีวิตรอดจาก map นี้ได้หรือไม่แต่จะเอาชีวิตรอดทำไมนะถ้าเกิดเขารวยขนาดนี้ก็ let's go
map นี้มีให้เลือกระหว่างคนรวยกับคนจนนะครับ แต่ว่ารู้สึกต้องใช้ Robux ใช่ไหมงั้นเราเลือกเป็นคนจนก่อนละกัน โอ้ดูชุดสิ ชุดขาด แถมไม่มีรองเท้าอีกต่างหาก เป็นด่าน obby นะครับ มีครูบอดี้กับแกรนดี้เข้ามานะครับ ไหนคุณยายขอเสียงหน่อยสิ
ฉันอยู่นี่จะต่อจะพี่โด คนจนมีฉีดไหมคะคนจนมีฉีดไหมคะ
โอ้โห
ปริญญาไม่มีแต่มี
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดพูดก่อนเลยคุณยายอะไรเนี่ยผมมาร้องเพลงตรงนี้มานี่กันดีกว่าเราต้องเล่นแบบ obby แบบคนจนนะเนี่ยดูชุดพวกเราบ่งบอกถึงฐานะเลย
โอ้
<laughs> ดูซิว่าคนจนอย่างเรานี่จะแบบผ่านได้ไหม
ตายแล้วเจ้า อ่านไงครูบอดีตาย
เอาเหรออุ้ยเดี๋ยว
อุ้ย
มีทางคนรวยกับคนจนงั้นเราไปทางคนรวยไหมเราอยากแบบว่าเพิ่มระดับคนรวยปึ๊บ
ลองดูยังไงมันไม่ใช่ทางของเราจะต่อจะพี่โดทางของเราคือต้องเก็บขยะแล้วก็ต้องทำนู่นนี่นั่นแน่ขอทานเนี่ยเอ้ยดูชุดเรา
เอา นี่เหรอฟึบ ฟึบ นี่มาทางนี้มีทางแยกอีกแล้ว
นี่ เอ๊ะฉันอยากได้เงินนะฉันขอโดดทางเงินแล้วกันนะจะต่อจะพี่โย
ได้เหรอไหนดูซินั่นไงมันเป็น item สำหรับคนรวยนะอันเนี้ยนี่คนจนๆอย่างเราต้องมาทางนี้แล้วตรงนี้มันต่างกันยังไงเนี่ยเอ้ยได้อยู่นี่ไงแล้วอันนี้ล่ะถ้าเราไปทางนี้ฟึบ
อุ้ย อุ้ยได้
ฟึบ
ลองดูลองดู
อ๋อสีเขียวไม่ได้คืออะไรอ่ะ
ฉันว่าต้องสลับฟันปลาเนี่ยสลับฟันปลาเนี่ยอย่างเงี้ย
ไหนลองดูซิสลับอย่างนี้เหรอฟึบ
ลองดูลองดูนั่นแหละ
ฟึบ ฟึบฟึบอ๋อสลับอย่างนี้ถึงจะรอด
ใช่เก่งมากเลยจะต่อจะพี่โย
โอเค สีเขียวไม่ใช่แน่ๆสีเขียวไม่ใช่แน่ๆต้องทางเก่าๆอย่างนี้ดิเป็นไงดีทางเก่าๆเป็นทางของเรา
อยู่ไปอยู่มาแล้วว่าเหมือนชุดมนุษย์ยุคหินยังไงก็ไม่รู้นะยาวสามคนเนี่ย
นั่นน่ะสิเอานั่นไงไปแล้วดีต้องทางเก่าๆดีทางใหม่ๆไม่ได้นะครับต้องอะไรเก่าๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวประมาณสัก
นี่
stage ที่40เราเปลี่ยนมาเป็นคนรวยกัน
ใช่เลยจะต่อจะพี่โย
อุ้ยโอ้โหอยากเปลี่ยนเลยเนี่ยนี่เงินกับกระดาษ ไปเงินได้ไหม
ฉันว่าเดี๋ยวฉันเอากระดาษเดี๋ยวเอากระดาษไปสร้างเงินก็ได้นะจะต่อจะพี่โย
นี่ไง โอ้โหแบงก์กาโม่ไปก่อนนะครับอันนี้ <laughs> อันนี้เหรออันนี้ทำไงอ่ะอ๋ออ้อมมาทางนี้ฟืบ
โอ้ย่อไปโอเค
ฟืบ เอ้า ตายได้ไงอ่ะคุณยาย
ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลย
อ๋อ ตามมาตามมาตามครูบอดีมาทึบชึบอ๋ออย่างนี้นี่เองชึบมาผ่านแล้วแล้วก็ไปอ้าวสุ่มเป็นทางสุ่ม stage ที่11นี่อันนี้เหรออ้าวไปแล้วสีดำมะ
ฉันว่านะนี่อันนี้
ดี นี่อ๋อโอเคเดี๋ยวโอ้โหทอง
ทอง
โอ้
ทองเราจะเอาทองดีไหมอ่ะ
และอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้สนิม
อันนี้ทองขึ้นลาสนิมเกาะเลย
นั่นน่ะสิโอ้อยากได้ทองจริงๆเลยโอ้ยผ่านได้อยู่เย่เย่ไงล่ะฟึบสบายตรงนี้โอ้สีเขียวอีกแล้วไม่ได้นะครับต้องมาตรงสีน้ำตาลนะครับอันนี้ทางสุ่มเราไม่ใช่สีเขียวสีน้ำตาลไม่ได้แล้วถ้าเป็นสีแดงอ่ะฟึบสีแดงผ่านอันนี้สีแดงไม่ผ่าน
ยากมากๆเลย
อันนี้ล่ะ อุ้ยอันนี้ได้ อันนี้อุ้ย
ไอ้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
อันนี้อันไหน
อันนี้ได้กันเย้
อุ้ย
อันนี้ได้
รอดเฉย
เย้
แล้วอันนี้เหยียบได้หมดปะเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยจุ๊บเหยียบได้หมดนะครับแล้วก็ขึ้นไป นี่ขึ้นมาได้แล้วข้างหน้ามี checkpoint ขอเหยียบก่อน แล้วก็มาอันนี้ชึบ อุ้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
กิ่งไม้กิ่งไม้
ชึบ กิ่งไม้
นี่ไง
อนาถาสุดๆปึ๊บนี่
โอ้ยโอ้ยหวานเฉียวมากเลย
เรียบร้อยขึ้นบันไดเอาคุณยายตกลงไปแล้วเหรอ
จะต้องโดนใหม่จะต่อจะพี่โยไปก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะตามไปนะ
ได้เลยฟืบมาทางนี้ชึบอ่ะอันนี้ง่ายๆนะครับแล้วก็อันนี้ฝั่งซ้ายอย่าเหยียบสีแดง ชึบโอ้ยโดดไปแล้วไม่เฮ้ยจึบอ่ะยังได้อยู่เฮ้ยจึบ เย่ผ่านแล้วเหยียบบอลปึ๊บสลับโอ้โห รถสปอร์ตไม่ได้ต้องรถสีชมพูเราสลับข้างได้ไหมอ่ะ
ลองดูลองดู
โอ้ยสลับข้างได้เป็นคนรวยไม่ต้องใช้ Robux ด้วยเหรอ
ขยับข้างได้จริงๆเหรอไหนฉันจะลองขยับดู
นี่โอ้โหเป็นคนรวยอยู่รถสปอร์ตนี่ดู มาแล้วฟืบอ๋อถอยหลังเฉยอันนี้ต้องกระโดดนะครับคนรวย vs คนจนนี่โอ้โห แล้วมันต่างกันยังไงเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีความต่างเลยว้าวว้าวหยุดอาชุดดี
ค่ะยกได้หมดแล้ว
เอาสีเขียวตกเหรอเฮ้ยอันนี้ได้
อุ้ยโอ้ฉันรู้ว่าจะต่อจะไปโยถ้าเกิดนายเป็นคนรวยอ่ะนายจะต้องเลือกสีเขียวกับสีขาวแต่ถ้าเกิดว่านายเป็นคนจนน่ะนายจะต้องเลือกสีดำกับสีน้ำตาลเท่านั้น
ฮะ อ๋อ
นี
เข้าใจ่แล้วโอเคมันก็มีตัวเลือกแค่2อันใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ แล้วก็เขียวแล้วก็นี่แล้วก็อันนี้โอเค เก็ตแล้ว
ถูกต้องเลยลุยต่อ
ไปโอ้โหตาลายสุดๆไปเลยอันนี้ stage ที่28แล้วนะครับโอ้ยังอีกยาวไกลมาเลยทางคนรวยทางนี้ <laughs> อันนี้สีเขียวเราเหยียบได้เอ้าโอ้แต่ตกนะครับเราต้องเดินดีๆโอ้โหแต่มันแขว่งมากเลยอะจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บเรียบร้อยแล้วก็โอ้ยว้าวรอฉันด้วย
ตามฉันได้ทันนะจะต่อจะพี่โย
ว้าวไปแล้ว
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
อย่านี่
นี่ฉันจะเหยียบก็เลยไม่มีทาง
หลบไป คนรวยแซงแล้วคนรวยแซงแล้ว
เป็นไปไม่ได้
คนรวยแซงแล้ว
อุ้ยอุ้ยฉันถึงก่อนฉันถึงก่อน
เรียบร้อย ฉันไปก่อนแล้วหมุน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 ฮืดชืบมาแล้วแล้วก็สไลด์ลงไปเลยฟืบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นหมุนหมุน ว้า
มาสลับเป็นคนจนบ้างดีกว่าดิ
งั้นฉันเป็นคนรวยแล้วกันถ้าแกจนเห็นไหมไอ้เจ๊
<laughs> มาเลยครับสลับกัน
ไปแล้ว
โอ้โหชืบดิอ่ะอันนี้ต้องสลับจำได้แล้วก็อันนี้สีน้ำตาลเฮ้ยชึบชึบหลบเลเซอร์หลบได้อยู่เย่โอ้กองขยะนะครับอันนี้กับเอกสารนี่ครับเรามากองขยะก่อนทางนี้ <laughs> อันนี้อะไรอ่ะว้าวกองเงินกับถังขยะอันนี้อ่ะเปลี่ยนอ่ะอยากได้อันเนี้ยถุงเงินอันนี้ <laughs> ไม่ค่อยเห็นเก่งเงินเท่าไหร่นะครับเราสามารถสลับได้เรื่อยๆนะทุกคนนี่ stage ที่39แล้วลงมาตรงนี้แล้วก็สีเขียวยาวไปเลยมาฮึจึ๊บจึ๊บกระโดดกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ขึ้นอุ้ยนี่มัน noob นี่ดาขึ้นมาถึง noob แล้วนะครับเข้าไปที่ปาก noob ปึ๊บแล้วก็สไลด์ลงมาทางนี้โอ้ฟืบเฮ้ยแต่ว่าสลับได้นี่ดาถ้าเราอยากปีนอย่างเดียวนะครับก็สลับไปเรื่อยๆนี่ครับเอาไม่ได้นี่ดาอ๋อมันทางมันสลับให้อยู่แล้วเนี่ย checkpoint เรียบร้อยโอ้โห
โอ้โหโถส้วมเหม็นมากๆเลยจะต่อจะพี่โด
ของนายหรือของฉันเนี่ย
โอเคอะเนี่ยดูดิชะนิมขึ้นเลยเนี่ยอุจจาระนี่คือแบบเต็มโถส้วมเลย
โอ้โหของแกสีทองอ่ะนี่ครับเป็นการ vs ระหว่างคนจนเหลือคนรวยนะครับในด่าน Obby Roblox ลงไปที่สายลุงฟืบหลบไป ฉันขอนำก่อนใครไปข้างล่างน่ะไวสุดๆ
ครูบอดีทำไมนำไปเร็วจังเลย
นั่นน่ะสิโหดมากอุ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอุ้ย
อันนี้ลงกับขึ้น เฮ้ยขอขึ้นดีกว่าสลับข้างเป็นคนรวยหรือปีนขึ้นดีกว่าสวยกว่าฟืบโดนแต่สีเขียวอย่างเดียวมาทางนี้นะครับมาชึบสีทองอันนี้ก็ไปที่สีเขียวอ๋อกระโดดเหรอเฮ้ยจะว้าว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 อุ้ยกระโดดยากอยู่อันนี้ขอลองอีกรอบนึงถ้ากดอย่างนี้ เฮ้ยจึ๊บอ๋อซูม ซูม เฮ้ยซูมง่ายกว่าฮึบนี่ ฮึบว้าวใช้ซูมเอานะครับทุกคนอันนี้ห้ามโดนสีแดงตรงกลางข้ามได้เย่ checkpoint มาตรงนี้ขึ้นเป็นแท่น stage ที่57แล้ว58อันนี้เหยียบขอบอย่างเดียวฟึบแล้วก็ checkpoint โอ้อันนี้อีกแล้วเหรอเนี่ยอันนี้กระโดดรัวๆฮึบจุบฮึบจุบฮึบจุบมาอันนี้บันไดหมุนชึบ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 เดี๋ยวข้างหน้าขอสลับข้างนะครับนี่ครับสลับข้างเอาไม่ใช่สลับนี่สลับอันนี้มีร้านค้าซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยความเร็วแรงโน้มถ่วงตะขอเกี่ยวสายลุงเมฆบินเหรอยังไม่เอานะครับเฮ้ยจุบ63แล้วว้ายผิดข้างเดี๋ยวเราต้องอีกสีหนึ่งสีน้ำตาลฟึบชึบชึบไปทางสีเขียวกับสีครีมไม่ได้ checkpoint มาแล้วคนจนของฉันต้องไปให้ไกลที่สุดนี่ปีนให้อยู่ไงล่ะคุณยายตามไม่ทันละสิโอ้
นายไปไหนจะต่อจะพี่โดฉันตามนายไม่ทันเย้
ฉันอยู่ stage ที่68แล้วเนี่ยฮึบ
โอ้โหฉันยังอยู่65อยู่เลย
ดีลงมาแล้วเหยียบเหยียบโค้งมาทางนี้แล้วก็อันนี้ค่อยๆอย่าให้มือโดนมาเฮ้ยขอเปลี่ยนบ้างสลับมาแล้วสลับข้างชึบเอาอ๋อมันมีขอบดำๆห้ามโดนเหรอนี่ครับสีดำห้ามโดนชึบชึบ checkpoint แล้วก็กระโดดขึ้นชึบมาแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ก็ต้องเหยียบสีเขียวเหรอแต่ห้ามโดนสีน้ำตาลโอเคโดนได้ไหมลองดูอ๋อห้ามติดเลยเหยียบสีเขียวมือก็ห้ามโดนจึง จึงข้ามมาเรียบร้อยโอ้แบงค์ดีโอ้โหเส้นทางของคนรวยมาทางนี้ <laughs> อันนี้สีเขียวลากยาวลงมาเลย checkpoint โอ้แท่นนี้ฟึบตรงมาทางนี้เฮ้ยเฮ้ย ชึบเย่ผ่านมาได้แล้วก็อันนี้สีเขียวว้าวเดี๋ยวสีเขียวพลาดได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะอันนี้อ๋อไปลงช่องแน่เลยอ๋อมันสุ่มนะครับเนี่ยเราต้องสลับฟึบฟึบสลับโอเคไป ขึ้นไปยาวๆนะครับเจอ noob อีกแล้วอยู่ที่ stage ที่80มาแล้วก็ปีนที่ขา noob ขึ้นไปสีน้ำเงินขึ้นมาโหเหมือนด่านไอ้นี่เลยอ่ะพวก tower เลยเฮ้ยจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บแล้วก็ ขึ้นมาเย้โหกว่าจะได้นะครับแล้วก็ลงไปยาวเลยสไลด์วู้ วิธีคนรวยแต่ Robux น้อยนะครับ <laughs> คืออะไรปึงปึง stage ที่84แล้ว85ปุ๊บมาแล้วนี่ยังเหยียบเสานี้ได้อยู่อันนี้ต้องขึ้นไปไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้คุณยายอยู่ stage ที่เท่าไหร่เนี่ย
ฉันอยู่ stage ที่86เจ้าต่อจะปิโย
โอ้เท่าฉันเลยมา
อุ้ยไกลๆเคียงกันแล้ว
แต่ว่า Robux ฉันน้อยมากๆเลยอ่ะฉันต้องเปลี่ยนตัวแล้วล่ะสลับเป็นอีกแบบ
<laughs> นี่เจ้าต่อจะปิโดฉันว่าฉันจะไปขอยืม Robux นายหน่อยพอดีฉันตายและฉันกลายเป็นคนจนเนี่ยเหลือไม่กี่บาทเอง
สลับข้างแล้วตอนนี้ฮึบดีลงมาแล้วยืด
อุ้ยลงได้ยา
ยืดดีโอเคโอ้โหนี่ทองคำเยอะมาก
โอ้ อยากได้อะแต่ยายไม่เหลืออะไรแย่ว่ะแพ้บ่อยอะ
จื้อหรอถ้าแพ้บ่อยดีกลายเป็นอันนี้แล้วสนิมเขอะ
กระดิ่มคือเนี่ยยายร้องไห้เลย
เฮ้ยหลบฟืบหลบนี่หลบได้อยู่ล็อกหลบล็อกหลบโอเคอันนี้อะไรอ่ะสลับฟันปลาเฟิบสลับฟึบสลับ เรียบร้อยสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลชึบชึบโอเคแล้วก็อันนี้ดาวสนิมขึ้นไป stage ที่92แล้วอีกนิดเดียวฟึบอ๋อโดนสีเขียวโอ้โหไปเส้นทางคนรวยบ้าง เส้นทางคนรวยจะเป็นยังไงยังได้อยู่อันนี้เดินไปได้เลยมะเฮ้ยเดี๋ยวมีหลอกปะไม่มีหลอกไปเลยตรงยาวปึ๊บเหยียบขอบนี่โอเคเราไม่โดนหลอกแล้วครับดาบสีดำกับดาบทองต้องมาดาบทองสิด่านที่100แล้วสีเขียวเอ้าเขียวสุ่มเหรอนี่สลับสลับฟึบแล้วก็อันนี้กระโดดอย่าโดนสีดำอย่าโดนสีดำอย่าโดนอย่าโดนโอเคเลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์แล้วก็ขึ้นไปกระโดดข้ามกระโดดข้ามสีเขียวโอ้เพชรเพชรสีทองว้าวสวยงามสุดๆมานี่แล้วก็เหยียบสีเขียวอย่าเหยียบสีน้ำตาลนะครับโอเคแล้วเราก็มาทางเส้นทางสีทองอันนี้ฮึบชึบแล้วก็ฮึบ checkpoint เรียบร้อยขึ้นมาข้างบนโอเคโอ้สมบัติสีทองกับสมบัติขึ้นสนิมนี่มาสีทองดีกว่าได้สมบัติแล้วได้สมบัติกลับบ้านแล้วเรา109แล้วดีทางยาวๆเลยเอาละเราจะเป็นมหาเศรษฐีกันแล้วพวกเราอุ้ยเดี๋ยวอันนั้นเป็นถังขยะอันนี้เป็นสมบัติ <laughs> ว้าวบ้านบอลลูนนะครับทางข้างหน้าเย้ วู้ฮู้เราถึงบ้านบอลลูนแล้ว เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับเส้นทางคนรวยกับคนจนนะครับในด่าน Obby Roblox นะครับใครชอบเส้นทางไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายนี่จะต่อตอปิโดกว่าฉันจะเล่นจบเนี่ยนะฉันนะแทบจะเป็นตาบอดฉีอยู่แล้วเนี่ยมึนหัวมากเลย <laughs>